สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้แลนแลนพาทุกท่านมาอยู่ที่โกดังมาม่าซังสาขาพุทธมณฑลสายสี่นะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกท่านมาชมสินค้าแบรนด์เนม แล้วก็สินค้าเกี่ยวกับแคมปิ้ง สินค้าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ โกดังแห่งนี้มีสินค้าให้คุณเลือกซื้อเลือกช็อปกันเยอะเลยนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วซื้อสินค้าราคาเบาๆกันค่ะ เชิญนะคะที่มาม่าซังสาขาพุทธมณฑลสายสี่ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปเจอกันด้านในค่ะ
หาที่จอดรถได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่สังเกตเดี๋ยวเราจะไม่เห็นป้ายนะป้ายค่ะ เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมเข้าไปชมเฟอร์นิเจอร์ด้านในก็จะมีของ
ฝั่ง ร้านเราเนี้ยร้านเนี้ยจะมีสองฝั่งก็คือถ้าทิ้งทิ้งเมียให้อยู่ฝั่งนี้
ต่างๆค่ะ
ทิ้งเมียไว้ก่อน
<laughs>
ไว้เลือกจ้าเอ๋กันที่นี่
แบ่งโซนกันเดิน <laughs> ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าผู้ชาย งานเมื่อก่อนจะมีงานนะ ตอนนี้เครื่องมือเรามีน้อย
คือจากอังกฤษทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยเจ๊ลวดลายของเขาเนี่ย ลวดลายของเขา
พวกนี้เป็นงาน hand paint หมด paint มือ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าผู้ชมท่านใดนะคะ ไปศาลายาแล้วนะ แล้วสินค้าถ้ายังได้ไม่ครบนะคะ ไม่ถูกใจนะ
ค่ะ
แวะมาที่นี่อีกนะคะ เพราะว่าสินค้าหน้าตาไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละลวดลายนี่ก็จะมีเอ่อเพราะว่าเรามีสองสาขาเนาะสินค้ามันมันมาแต่ละตู้ก็ไม่เหมือนกันนะคะเจ๊
เหมือนว่าไหนๆมาแล้วอะ
ก็มาอีกหน่อยนึง
ก็มาอีกนิดนึงแค่สิบนาที
ขับรถสิบนาทีค่ะ เนี่ยถ้าถ้ามาจากทางกรุงเทพนะคะ ก็แวะที่นี่ก่อนแวะสาขานี้ก่อนจะง่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะได้ไม่ต้องกลับรถนะคะ แวะสาขานี้ก่อนแล้วก็แล้วก็ไปศาลายาแล้วค่อยกลับนะคะไหนๆก็มาแล้ว แวะมาสองที่เลย แลนๆอยากให้ทุกท่านนะคะ เดินเข้ามาในห้องนี้นะ สินค้าในห้องนี้น่าซื้อจริงๆ สินค้าเกรด เอ คุณภาพดีและงานแบรนด์ค่ะ
นี่เป็นงานเก่าแล้วนะ เก่ามาก
ค่ะ
งานอิงแลนด์งาน
อันนี้ของอังกฤษนะ
ค่ะพวกนี้จะมีซีรีส์หมดเลย จะมีซีรงซีรีส์อะไรพวกนี้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
มี number นะคะ
อืมเดี๋ยวเรายืนทางนี้มันสะท้อนแสงเจ๊หน้าดำ <laughs> ทางนี้เจ๊สวย <laughs> ค่ะ สวยค่ะสวย
ค่ะ
<laughs> เนี่ยดูสิ
แล้วก็ แล้วก็เนี่ยชุดนี้เห็นไหมชุดเนี้ย
ดูลวดลาย ชุดนี้ชุดนี้สะดุดตามากเลยผู้ชมชุดนี้สวยมาก ชุดนี้สวยมากอะดูสิดู ดูสิคะ
คือ มันมันอายุตีซะว่าถ้าร้อยปีแล้วยังสีสดขนาดนี้แล้วยังอยู่แบบนี้แสดงว่าเก๋แล้วล่ะ
อืมแล้วดูนี่นี่โอ้โหนี่ยิ่ง
เก๋แล้วล่ะ
ดู ดูความสวยดูความปราณีตของของเขาค่ะผู้ชม
ลายในลายนอกตัวอันเนี้ยจะไม่เหมือนกันนะคะ
เนี่ย อืม
จะไม่เหมือนกันในส่วนของ
ค่ะ
เนี่ย
อืมเนี่ยคนละสีคนละลายคนละลวดลายอยู่แล้วนะคะแต่ว่าคือยกเซตไปได้อันนี้ด้านในสีฟ้าอ่าลวดลายด้านนอกนี้จะเหมือนกันนะคะทุกชิ้นแต่ว่าลวดลายด้านในนะคะจะคนละสีนะคะจะแตกต่างกัน
ด้านนงด้านในเขาจะเป็นแบบ
เซตนี้ก็สวย
นี่ก็
อุ๊ย นี่จะออกสีฟ้าอ่อน สีฟ้าอ่อนๆนะคะ สวยงามมากนี่
นะคะ ก็จะเป็นแบบเนี้ย พวกเนี้ยเรานำเข้าตรงจากอังกฤษเลย
อืม ประมูลตรงจากอังกฤษเลยนะคะ
นำเข้าตรงจากอังกฤษเลย
เจน่านี่ใจถึงนะคะผู้ชมค่ะ ท่านซื้อของอะ <laughs> ท่านถือ
ใบนี้สวยมาก ใบนี้สวยมาก
เป็นคนที่น่ารักและใจถึงมาก อุ้ยนี
สวย่ไหม
นี่ใส่ผลไม้ได้ โชว์ได้ประดับได้
สวยมากดูดิทอง
เอาตั้งโชว์ใน ในตู้ก็สวยอะ เจนัทว่าไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยวาง วางผลไม้ใน ในโต๊ะรับแขกก็สวย อืม เนี่ยใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างคะ
บะเนี่ยมันก็จะมีจุดตัวเนี้ยที่เขาเอาไว้โชว์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งโชว์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นแบบเป็นเพ้นท์มือเสร็จแล้วเพ้นท์ทอง แล้วก็
อืม เป็นงานเพ้นท์
ขอบทอง
อะดูสิ อะดูสิ อุ๊ย สวยจริง สวยจริง อันนี้สวยจริง ตั้งโชว์ในตู้ได้ ใส่ผลไม้
ค่ะ
วางก็หรูค่ะ ใบนี้ก็สวยเจ๊เนี่ย
ตัวนี้จะเป็นแบบว่าเบานะ เป็นงานเบาแล้วก็เบา
เบาเหรอ
เบาเห็นไหม
อุ๊ย อุ๊ย แล้วดูสิ นี่มันเป็นนูนๆออกมานะคะ
นูนเป็นดอกไม้ ทำเป็นใบไม้ดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ
เป็นดอกไม้
แล้วดูความเก่าของเขา
อืม
อันเนี้ยคือที่หนูบอกว่าอันเนี้ยคือลาน
ค่ะ
เนี่ยเก่าจนแบบว่าลาน
อืม ค่ะ สวยค่ะ สวย สวยเนี่ย มีให้เลือกเยอะนะคะ มีให้เลือกเยอะนะเนี่ย
ก็จะมีเซตผลไม้
ลวดลายต่างๆอ่ะด้านโน้นก็จะมีเซตผลไม้
เซตนี้เซตนี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
เนี่ยเห็นไหมคะ อุ้ย มากัน มากัน อยากให้ผู้ชมแวะมาชมค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น Peter Rabbit
ค่ะ
ปีต่างๆ ก็จะมีปี สองพัน ปีพันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขายยกเซตบ้างอะไรบ้างแล้วแต่ลูกค้า
ค่ะ
นี่ค่ะ
สินค้ามีให้เลือกเยอะจริงๆ
ทานน้ำชากัน
นี่ โอ้โห ลวดลายสวยมาก อืม
ทานน้ำชากัน
ลวดลายสวยอันนี้เขา เขาปิดสลับสี
ปิดสลับไปแต่อย่างนั้นดูสิเนี่ย ไม่รู้ว่า
<laughs> อันเนี้ย <laughs> สวยเช้งเลย
น่าจะเป็นน่ะไหม
มีสองใบนะคะตรงเนี้ย
อ่ะ เอากระเป๋าไป
<laughs> มีทุกอย่างจริงๆ จุกจิก จุกจิก น่ารัก น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย เห็นไหม
เดี๋ยวจะเป็นหีบเพลงมา
นี่หีบเพลงเนาะ
มันจะมีแบบ สายเสยระยงระยาง
หีบเพลง
ขี่มอเตอร์ไซค์กันอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ
มาค่อยๆเลือกค่ะ ค่อยๆเลือกชม หยิบชม อย่า อย่าให้แบบ อืม ทำไมตอนที่ไปไม่เห็น แล้วทำไมละแลนถ่ายมาจากตรงไหน อย่าให้เป็นแบบนั้น ใช่ไหมคะเจ๊ เพราะฉะนั้นคุณต้องเดินดูให้ทั่ว เดินดูให้ทั่วค่ะ
เนี่ยค่ะ
เนี่ย เพราะว่าบางทีมันเข้ามา มันหลอกตา มันลานตา เราก็จะดูไม่ทั่ว เพราะฉะนั้นดูไล่ไปเลยนะคะ เรียงไล่ไปเลย นี่ก็สวยเจ๊ อุ้ยนี่เซตใหญ่เลยนะ
ค่ะ
อุ้ยหลายชิ้นเลยค่ะ ดูค่ะด้านบนเนี้ย
ถ้าเซตใหญ่ๆแบบเนี้ยไม่ได้ไม่จะไม่ได้มาจากเอ่อญี่ปุ่นเด็ดขาด
เห็นไหม ค่ะ
หรือไม่ก็จะมาแต่ว่า สู้สู้มาจากยุโรปไม่ได้สินค้าเขาอะ
ค่ะ ค่ะ
เส้นนี้เห็นไหมเนี่ยเส้นเนี้ยเป็นดอกไม้เห็นไหม
อันนี้สีเหลืองสวยมากอืม
แล้วตรงมือเขาอะมือเขา
เนี่ยผู้ชมดูในกล้องนะสีสวยมาก
มือ ตรงมือจับเขาเห็นไหมมือจับเขาจะมีดอกไม้สองดอกนะ
ละเอียดมากเลย
เป็นงาน paint
เนี่ยดูยี่ห้อค่ะ
อังกฤษ
ของอิงแลนด์นะคะ
ค่ะ
แล้วด้านล่างก็จะเป็นสีนี้ค่ะ เนี่ย
สีชมพูสีนี้
มีเยอะนะ ผู้ชมเชื่อไหมคะเนี่ย ถ้าซื้อ ซื้อเป็นของกำนัลให้ผู้ใหญ่นะ จะถูกใจมากเลยอะงานแบบเนี้ย
โอ้ยนี่รักกันรักรักมากเลยแหละเพราะว่าไม่มีแล้วไม่มีแล้วคือถ้าคือเขาไม่ผลิตใหม่แล้ว
เนาะ ค่ะ ใกล้ปีใหม่แล้ว
ต้องหาซื้องานสภาพดีของแบบเนี้ยเอง
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็มีมานะประมูลบางคนนะอยากได้ของแบบเนี้ยไปประมูลประมูลเอามีเดี๋ยวนี้มีประมูลนะไปประมูลได้แต่กล่องจริงๆนะ
อืม อันน่ะสิ
กล่องกล่องที่เป็นกล่องโคมไฟตะเกียงอะตะเกียงตะเกียงเจ้าพายุอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะๆ ค่ะ
ขนาดคนเซียนๆอะประมูลหุยนึกว่าถูกถูกเสร็จพอมันส่งมามีแต่กล่องมันประมูลกล่องมันไม่ได้ประมูลเจ้าพายุข้างในไม่มีอย่างเงี้ยบางที
อ๋อ บางทีเราไม่เข้าใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมาดูกับตาตรงนี้เลยดีกว่า
ใช่บางทีเราเราต้องเสียค่า เราก็ต้องเสียค่าเขาเรียกว่าค่าโดนหลายๆเรื่องกว่าจะประสบการณ์จะโชคโชนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะต้องโดนหลายเรื่องหลายราว
เนี่ยมาซื้อแบบสำเร็จแบบนี้เลยดีกว่า
นะคะ เนี่ยตัวนี้นี่
นี่ก็ อุ๊ย อุ๊ย เจ๊ซูสวยมาก อันนี้เป็นโถข้าวเนาะ
ค่ะโต๊ะข้าวนี่ใส่ใส่แบบนี้นี่สามร้อยห้าสิบ
เป็นโถข้าว อันนี้ นี่นะ อันนี้แยกชิ้นให้ใช่ไหมคะ
แยกแยกค่ะ
แยกชิ้นให้นะคะผู้ชมขาเนี่ย เนี่ย หรือว่าคุณจะยกไปทั้งเซตก็ได้นะคะ
พวกพวกเนี้ยอันเนี้ยหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง สาม ที่ลวดลายเหมือนกัน นี่ นี่ด้วยแหละ สี่ชิ้น
สี่ชิ้นใช่ไหม
สี่ชิ้นก็คือรวมรวมชิ้นนี้
อุ้ยมันก็ถูกอะสิงั้นน่ะ
ราคาเท่าไหร่
ถ้าสี่ชิ้นมันพันเจ็ดห้าสิบอะ
เอาจริงเหรอ
ใช่เหรอไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เดี๋ยวต้องถามน้องๆแต่แต่ถ้าเขาทำมาเป็นแบบเนี้ยมันก็น่าจะใช่นะ
ถาดไม่น่าได้
อันเนี้ยมันได้ด้วยไงมันเป็นตัวใส่ใส่นี่ไง
ได้อ๋อ มันเป็นเป็นของเขา อ๋อ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอ่อแจ้งให้อีกทีหนึ่งนะคะ
อุ๊ย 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 อุ๊ยราคาถูกด้วยเนี่ย
เนาะไม่งั้นมันก็จะถูกเกินไปหรือเปล่า
เนี่ยเนาะ
หรือหรือยังไง
นี่ อะดูเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยผู้ชม
ไก่ไก่
ดูค่ะดูเนี่ย แล้วดูเนี่ยด้านล่างนี่ใช่หมดเลยนะคะ ทุก ทุกชิ้นนะคะเป็นงานแบรนด์
อุ้ยอันนี้สวยเนี่ยสวยอันนี้สวย
อันนี้ก็สวย นี่ นี่เป็นใส่ ใส่อาหารนะคะ เป็นจานทรง
ค่ะ
ทรงรีนะคะ ผู้ชมค่ะเนี่ยใส่อาหาร เออ โอเค
ใส่สมมติว่าแขกมาเราก็ใส่นี่ไงสลัดปลาเปอร์
เนาะ
อะไรที่มันแบบที่มันต้องเยอะนิดนึงอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ เนี่ย เนี่ยดู อันนี้ก็สวย เนี่ยสะดุดตามาก เห็นไหมคะ เนี่ยเป็นเซตนะคะ เป็นเซตเนี่ย ซื้อไปนะ ใส่กล่องห่อของขวัญ โอ้ยเจ้าประคุณเอ้ย ให้แลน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 ก็ดีใจ
ด้าน ด้านบนเนี่ยเป็นแบบนี้เป็นสีงานเพ้นท์ต่างๆ
อันนี้นะคะ
รูปแบบต่างๆบางคนอุ้ยอุ้ยมีหลากหลายเอาหมดเลยเอาหมดเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันแบบต่างๆกันอย่างเงี้ยเอาไปตั้งเป็นคอลเลกชันอย่างเงี้ย
อ่าเอาไปตั้งโชว์ ตั้งโชว์ในตู้เราเนาะ
ค่ะ ด้านบนด้านบนก็จะเป็นแจกันต่างๆ
เฟอร์นิเจอร์
แล้วดูติดน้องๆเขาติดไอ้ใบเด็กใหม่อะเด็กใหม่เอาราคาลดเซลล์ไม่รู้เอามาแปะกันจนโอ้โหไม่เห็นกาเลยว่าคืออะไรพวกนี้มาเลื้อย
อืมนี่ มีราคาให้หมดเลยนะคะ <laughs> โอ้ยราคาเบาทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยเซลล์แบบราคาแบบตัวเบลเลอร์เบล่าเลยนะคะ เนี่ยแล้วจากการสวยๆ อู้ใบนี้ยิ่งสวยเจ๊อุ้ยเนี่ย เหมือนผู้หญิงหุ่นเพรียวเลยอะใบเนี้ยสวยมากเลยอะ
อืม งานเพ้นท์งานเพ้นท์นะตรงเนี้ย
งานเพ้นท์นะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นทรงแบบคือเรามองเห็นปุ๊บเรารู้เลยว่าไม่ใช่งานที่บ้านเรา
เนี่ยเป็นกา รูปทรงสวย
มันจะไม่มีแบบนี้นะคะ
เป็นงานจากต่างประเทศนะคะ
แล้วก็
ค่ะเชิญชวนผู้ชมทุกท่านนะคะ มาเลือกซื้อสินค้าที่นี่ค่ะ วันนี้แลนแลนพาทุกท่านมาอยู่ที่มาม่าซังสาขาพุทธมณฑลสายสี่นะคะ มากันนะคะผู้ชมค่ะเพราะสินค้าที่นี่ค่ะ จะแตกต่างจากศาลายาเหมือนกันนะ คุณต้องมาค่ะ มาศาลายาแล้วก็เลยมาที่นี่มาที่นี่แล้วก็เลยไปศาลายาได้ค่ะ อยู่ไม่ไกลกันนะคะ ดูเรือสำเภาสองลำนี้เนี่ยสินค้ามีให้คุณเลือกเยอะเยอะเลย สินค้าแบรนด์ค่ะ ใกล้ปีใหม่แล้วแลนแลนแนะนำเลยนะคะ ถูกกว่าในห้างสรรพสินค้าแน่นอนค่ะ สินค้าที่นี่ และได้ของดีกลับบ้าน
นี่นี่
นี่คือคล้องคอไหมคะ
เผื่อไป
กันหนาว <laughs> วิ่งงานป้ายด้วย
ร้อยแปดสิบบาท
เอ้ยงานป้ายด้วยนะ งานใหม่ด้วยนะคะเนี่ย
เนี่ยบางทีเขาจะเอาไปติดกับเสื้อติดกับอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหรือว่าก็อย่างงี้แล้วก็
อ่าติดเสื้อได้ด้วย เป็นปกเป็นคอเสื้อได้นะคะ
อ่าเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยมันก็ติดอย่างเงี้ย
ความสวย อืม
นะคะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้
ค่ะ
ตรงนี้ด้านข้างเนี่ยก็จะมีพวกชุดกาแฟกาแฟเป็นถ้วยมักแก้วมักอะไรอย่างเงี้ยต่างๆลวดลายต่างๆนะคะมาแล้วเดินก้มเงยก้มเงยก้มหงายด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ อ่าต้องดูให้ทั่ว
เพราะว่ามันจะมี น้องๆอ่ะที่เขาเรียงเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าอะไรแลไม่แลไอ้นู่นไอ้นี่เขาก็เรียงตามเหมือนกันเอาไว้ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีคนที่มามีเวลาเดินดูเนี่ยโอ้โหไปได้ไปเอามาจากไหนเนี่ยหนูยังไม่เคยเห็นเลย
เห็นไหมคะ อืม เพราะฉะนั้นแนะนำให้เดินดูให้ทั่ว
อันนี้จะเป็นกรอบรูปที่มีแบบเหมือนเอาจานเอาส้อมอะไรอย่างเงี้ยแขวนไว้อย่างเงี้ยจุกจิกจุกจิกนะคะ
ๆค่ะ ค่ะ
ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะมีนาฬิกานี่
ค่ะ ค่ะ
นาฬิกาซิติเซนเดินนะกระดิกกระดักกระดิกกระดักอยู่นี่นะ
อืม
แล้วก็มีนี่นี่มันเหมือนกับ
ใช้งานได้
อ่ามันจะเป็นเหมือนแบบเนี่ยหนักลงแค่แค่นี้ยังไม่ขยับเลยนะคะ
หนัก
อันนี้หนักมาก
หนักเป็นเหล็กเลยนะคะ
แล้วก็อันนี้พันแปดร้อยห้าสิบนะคะ
และใช้งานได้จริง
อันนี้เชิงเทียน่ด้านนี้
นี อ่ะดูสิ อุ้ยนี่ตัวนี้ยิ่งซื้อ ยิ่งน่าซื้อ เจ๊ เจ๊แลนแลนหยิบออกมาหลุดแล้วอะ
ค่ะ มันเป็นไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่ไงเป็นตัวแกว่งไง ตัวแกว่ง
ไม่ไม่อย่า อยากให้เจ๊ดูให้ใหม่หน่อยว่าใส่แน่นไหม
อ๋อค่ะค่ะ
<chuckles> มือเดียวไงไม่ถนัด แน่นไหมคะ
แน่นแน่นมันจะเป็นตัวแกว่งอย่างเงี้ยค่ะ
แน่นอยู่เนาะ เป็นตัวแกว่งนะคะเนี่ย
ค่ะมันเหมือนไม่แน่น
อ่ะใช้งานได้จริงนะคะเนี่ย
ก็จะ ก็จะเป็นแบบกระปุกกระปักอย่างเงี้ยค่ะกระปุกกระปักแบบเนี้ยค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยก็จะเป็นแบบงานแบบนี้
อืม เพราะบางท่านมาในห้องกระจกเนี่ยไม่กล้าเข้า
ค่ะ
นึกว่าห้าม ไม่ห้ามนะ บอกผู้ชมอีกครั้งค่ะ สินค้าในโกดังจำหน่ายทุกชิ้นค่ะ ไม่ห้าม คุณเข้ามาเลือกได้เลย
เนี่ยก็จะเป็นลิง ปิดปิดตา
อืม
ปิดหูปิดปากปิดจมูก
อุ๊ยอันนี้อันนี้มีเพชรด้วยเจ๊ นี่ช้างน้อย
<laughs> ช้าง
<chuckles> ช้างน้อยหูเป็นเพชร เอ้ย หมู หมูดูยังไงเป็นช้าง <chuckles> อ่ะดูสิ เดี๋ยวถ่ายให้ผู้ชมชมอีกรอบนึงนะคะ ดูในห้องนี้ค่ะ ดูในห้องนี้ ดูสินค้าทุกอย่างทุกชิ้นค่ะ เนี่ย สินค้าแบรนด์ต่างๆนะคะ ในห้องนี้เข้ามาเลือกซื้อกัน เข้ามาได้ เข้ามาได้ ไม่ห้าม ขายทุกชิ้นค่ะ ขายทุกชิ้น อยากได้ชิ้นไหนหยิบออกไปได้เลยค่ะ มีราคาแปะให้ทุกชิ้น ไม่ว่าจะขายเป็นเซต หรือว่าแยกชิ้นนะคะ ก็หยิบออกไปได้เลยค่ะ
ชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างเงี้ย บางที
อืม
บางทีลูกค้าเห็นเหมือนฝาอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆเฮ้ยฝาอะไรอ่ะ ก็
<chuckles>
อ๋อ อันเนี้ยมันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยที่เคยเคยเห็นนะ
ค่ะ
ฝาเป็นฝาเหมือนฝาจุกอะบอกอ๋ออันนี้ที่ดับเทียน
ค่ะ
ลูกค้าก็เหรอ
อืม
นึกว่ามันหลุดมาจากฝาอะไรอย่างเงี้ย บอกว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบว่า
<laughs> อ่ะดูสิ
มันเป็น
เขาทำออกมาแม้กระทั่งไอ้ที่เดือดดับเทียนนะถ้าเป็นบ้านเราเป่าก็จบแล้ว
เนี่ยมันจะเป็นฝา ฝาแบบเนี้ย แต่ว่าจะเล็กกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาครอบดับเทียน
เอาไว้ ครอบดับเทียนแต่บ้านเราเน้นต้องเป่าเป่านะเจ๊
ค่ะ เป่าเป่าน้ำลายกระเด็นกระดอนอย่างเงี้ย
<laughs> โอเคค่ะ
แล้วก็เผลอๆได้น้ำลายมคทายกแบบพูด
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมข้ามไปดูเฟอร์นิเจอร์เนาะ
<chuckles>
โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเจอกันฝั่งนู้นค่ะ พาผู้ชมนะคะ เดินไปชมฝั่งด้านนู้นนะคะ เพราะว่าสายสี่ค่ะ ก็จะมีสองฝั่งให้คุณเดินนะ ฝั่ง ฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นของใช้ ของใช้จุกจิกจิปาถะต่างๆนะคะ รวมทั้งของเล่นเด็กค่ะ ส่วนด้านนู้นค่ะ ก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมเข้าไปชมด้านในนะคะ
ค่ะ
อ่า เอ๊ะ ปกติเนี่ยราวผ้าตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ ผ้าพอดีใกล้หน้าหนาวแล้วไงเขาก็เลยจะเอาผ้า
อ๋อ ค่ะ
มาให้ลูกค้าได้เลือกไว้ผ้าเสื้อกันหนาวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ด้านนี้ก็จะแต่งเป็นงานตกแต่งทั้งแถวเลยงานตกแต่งชิ้นใหญ่
ตรงนี้นะคะ
นะคะ ใช่
นี่นะคะ เป็นงานตกแต่งชิ้นใหญ่นะคะ
ก็จะเป็นงานแบบตกแต่งชิ้นใหญ่แบบเนี้ย
ก็ ก็สามารถเอาไปตั้งในสวนได้ โชว์ในสวนได้นะคะเป็นงานตกแต่งในสวนนะคะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ ฐานเถินข้างล่างข้างล่างเนี้ยขายหมดนะคะ
แยกขายหมดเลยใช่ไหมคะ
แยกขายหมดเลยใช่
ไม่ว่าจะเป็นฐาน จะเป็นฐานหรือก็หรือก็
ค่ะเป็นเนี่ย
อ่า อ่า หุ่นปั้นที่ตั้งอยู่ด้านบนนะคะ ก็คือจะแยกชิ้นขาย
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นแบบว่าผู้หญิงปวดหัวที่นู่นมีผู้ชายปวดหัว <laughs> เนี่ย
อ๋อ <chuckles> ที่นู่นเนี่ยผู้ชายปวดหัวนะคะ
แล้วก็ แล้วก็อันนี้ หินนะจ๊ะ
นี่เป็นหิน
หินทั้งหมดเลย
อ๋อจริงเหรอ
ลูกท้อเป็นหิน
อุ๊ย นี่เป็นหินนะคะ
เคยเห็นแต่ต้นแค่เนี้ย แต่เนี้ยมาแบบนี้เลย
ค่ะ
อลังมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยใบก็จะเป็นหินเห็นไหม
อ๋อ
เราสามารถทำความสะอาดแล้วก็ดัดดัดตามใจชอบเราได้เลย
แลน ๆว่านะเอาถ้าไปทาสีเขียวอะ มันจะสวยมากเลยอะ
ค่ะ
จะโดดเด่นมากเลย
ใช่ ใช่แต่อันเนี้ยเออเรายังไม่ไม่ไม่ลูกค้ายังไม่ซื้อเรายังไม่ทำให้เห็นสภาพอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นแบบลูกท้อสีแดงเห็นไหม
เพราะว่าเป็นงานมาใหม่
ใหญ่
โอ้โฮ
อันเนี้ยอันเนี้ยความหมายดีมาก ความหมายดีมากนะคนที่รู้เนี่ยใช่มงคลื
ท้อนะคะ ถือว่าเป็นท้อมงคลเลยนะคะ อ ม
นะคะ ตัวนี้ผ่านตัวนี้ผ่าน
เนี่ยสี่พันแปดร้อยแปดสิบ บาทค่ะ
นี่ไง
แล้วก็นี่
อันเนี้ยเป็นไม้เห็นไหมเขาทำตีโค้งในโค้งนอกเป็นไม้นะคะ
อ๋อ เป็นไม้เหรอคะเจ๊
เราแยกใช่เป็นไม้ค่ะ
โอ๊ยสวยมากเลยอะ
เราแยกบนแยกล่างให้นะ เราเอามาวางแล้วแยกบน
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยไม้เนี่ยพี่เห็นเหยี่ยวเนี่ยสสัญลักษณ์ของเขาเรียกว่าคนฉลาดแล้วก็การทำงานเก่งนะคะผู้ถ้าเป็นใครที่ทำงานนะเขาจะมีเหยี่ยววางไว้ข้างโต๊ะทำงาน แล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงนะ จะต้องวางเสือไว้ด้วย
อื
เพราะไม่งั้นคนไม่เกรงกลัว
ม
ต้องมีเสือแล้วก็มีเหยี่ยว
อ๋อ
ถ้าเป็นผู้ชายเหยี่ยวอย่างเดียวก็ได้ แต่ถ้าผู้หญิง
ถือว่าเสเสริมโหงวเฮ้งให้เรานะคะ
ใช่เสริมทำให้เรามีความรู้สึกว่ามีคนเกรงขามแล้วก็เหมือนไม่ไม่มารังแกเราอะเพราะเห็นว่าเราเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะเหยี่ยวนี่ราคาอยู่ที่เท่าไรเอ่ย?
นะคะ เหยี่ยวห้าพันสอง
ห้าพันสองร้อย นะคะเป็นไม้นะคะผู้ชมค่ะเป็นไม้นะ
ถ้าเป็นตัวเล็กตัวเล็กแบบนี้ก็ไม่แพง
เนี่ยไม้
แบบนี้ก็จะไม่แพงแต่อันนี้คืองานละเอียดไง
งานละเอียดอืม
งานละเอียดแบบว่า
ปีกตีโค้งข้างในแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
สวยงามค่ะ อันนี้เป็นงานละเอียดค่ะ ห้าพันสองร้อย ส่วนตัวนี้
อย่างนี้ก็จะประมาณสองพันสองพันอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นไม้เป็นฐานด้วยแล้วเป็นไม้แบบนี้เนี่ยข้างล่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้านนี้ค่ะ ส่วนเลยมานี่ก็จะเป็นไม้เลย
นี่เป็นไม้ทั้งนั้น
อันนี้เป็น ที่ญี่ปุ่นเขาจะมีแบบเทพแบบนี้เยอะ
อืม
เทพแบบนี้ใส่หน้ากากแบบนี้ค่ะ
นี่ถือว่าเป็น เป็นเทพนะ พิภพมัจจุราช
พวกเนี้ยทุกงานที่เป็นไม้เนี่ย
แล้วก็ม้า
ถ้าสมมติว่าลูกค้าชอบนู่นนี่นั่นจะให้เราแก้ไขให้เราทำให้ได้นะเนี่ย
ทำให้ได้นะคะ
ค่ะพ่นสีขัดทำสี
ค่ะ
ช้างงาไม่มียังทำงาให้ได้เลยไอ้ลูกน้องหนูอะ
อืม
ทำงาใส่
อืม
บางทีงาเนี้ยงาเนี้ยกับตัวเนี้ยเข้าใจทำด้วยนะสมกันเลย
ค่ะ
กังงอนอย่างนี้เลยอะ
ค่ะ
<laughs> สมกันมากไม้ไงไม้มันไม้มันเขาเรียกว่าไม้มันไอ้นี่ตัวอะไรก็ไม่รู้
<chuckles> นะคะ นกฮูก งานไม้มัน มันเก็บงานง่าย
ค่ะ
มันเก็บงานง่ายนะคะ
ก็ ก็อัดเอาอัดเข้าไปเข้าไปแล้วก็โป๊โป๊โป๊อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วด้านบนจะมีเทพอยู่นะคะมีช้างต่างๆ
ด้านบนนกฮูกมีเทพนะคะเนี่ย สินค้าทุกชิ้นจำหน่ายนะคะ แล้วก็มีราคาแปะให้ชัดเจนค่ะ
ต้นมงต้นไม้ขายหมดนะคะ
คุณมาเลือกซื้อได้เลย ขายหมดทุกอย่างอืม
นี่ นี่
โอ้โฮ เหมือนของจริงเลยเจ๊เนี่ย
<laughs>
กระเทียมเนี่ยเหมือนของจริงเลยผู้ชมดูค่ะดูเหมือนของจริงเนี่ยอ่ะดูสิอ่ะ
เป็นแผ่นไม้ต่างๆ
อันนี้นะคะด้านนี้นะคะส่วนด้านในก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ค่ะแวะมาชมกันนะคะวันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่
แล้วก็ เรามีรถกอล์ฟขายด้วยนะที่เนี่ย
อันนี้ก็ขายเหรอ
ขายค่ะ แล้วก็
อ๋อนี่ก็งานขายนะคะ
อันนี้รถกอล์ฟมีขาย แล้วก็นี่
เรือ
เรือของยามาฮ่านะ สกูตเตอร์
สกูตเตอร์ของยามาฮ่า
แล้วก็มีอันเนี้ยมีอยู่สามชิ้น
อืม
เผื่อใครจะเอาไปใช้นะคะ ตัวเนี้ยมี
ตัวนี้มีนะคะ
ค่ะ เป็นรถยกมีสามตัวมาจากญี่ปุ่นเลย
ค่ะค่ะ
อยู่ที่ศาลายาสองชิ้น
แล้ว ราคาเป็นไงเจ๊
อันเนี้ยแสนต้นๆ
เผื่อ
อันนั้นสี่หมื่นห้า ตัวเนี้ย
เนี่ยสี่หมื่นห้านี่แสนต้นๆ
ตัวเนี้ยต้องมาคุยเอาว่าทำเป็นแบบไหนอะไรยังไง
ค่ะ
จะให้เราทำแบตให้หรือว่าเขาจะเอาไปทำแบตเองอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่นะคะ
หรือว่าลองมาคุยกันค่ะ ราคาคุยได้ค่ะ
รถยกค่ะรถยก
ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นแคมปิ้ง ตอนนี้กำลังหน้า หน้าสิวหน้าขวานเกี่ยวกับความหนาวนะ
ค่ะ ค่ะ
แคมปิ้งเนี่ย
แต่ปีนี้ปีนี้ได้ยินมาว่าหนาวแน่นอนหนาวแน่นอน
จะเป็น ค่ะ อย่างอันเนี้ย สี่พันห้าสิบ บาท เป็นของโคแมน อันนี้ไฟชีตนะ พันหก แล้วก็อันนี้ สองพันห้า โคแมน
อ๋ออันนี้เป็นสองชิ้นนะคะแยก
ใหญ่นะ ใช่ ค่ะ นี่
แยกออกเป็นสองชิ้นนะคะเป็นราคาข้างบน
เวลาเราไปนอนแคมป์ไง เราจะมีตัวนี้ไว้นั่งทำนู่น
ค่ะ
กันฝนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีนี่โคแมน
ค่ะ
ตัวนี้สองลดแล้วเหลือ สองพันห้า
ค่ะ
นะคะ เป็นรุ่น รุ่นโดมสามอะ โดมโดม
ค่ะ
โดมนะคะ แล้วก็จะมีแบบเนี้ย
ค่ะ
เนี่ย ด้านในก็มีอีกนะคะ ที่นี่จะกางได้ไง มีที่กาง
อืมคาร์ซีทน้องๆก็มีผู้ชมดู
ที่สารศาลายาเราไม่ค่อยมีที่กางเนี่ยค่ะ
คาร์ซีทก็มีนะอืมที่ไม่พอวางนะคะ
นู่น ข้างในอีก
โอ้นี่
ข้างในอีกหนึ่งอันนะคะ
หนึ่งสองสามสี่นะคะกางให้ชมแล้วสี่
สนใจทักมาได้ เพราะว่ามันต้องมีการทำขนาดทำอะไรพวกนี้ค่ะให้
ค่ะ เบอร์อยู่ใต้คลิปนะคะถ้าท่านใดสนใจสินค้าชิ้นไหนก็สามารถโทรสอบถามได้ถ้าอยากจะมาดูของจริงค่ะอยู่ไม่ไกลค่ะพุทธมณฑลสายสี่ค่ะเข้ามาพุทธมณฑลสายสี่แล้วก็ยูเทิร์นที่สองยูเทิร์นกลับมาชิดซ้ายหาที่จอดรถได้เลยค่ะเพราะว่าถ้าไม่สังเกตเดี๋ยวเราจะไม่เห็นป้ายนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไม่เห็นป้ายค่ะเดี๋ยวเราจะพาผู้ชมเข้าไปชมเฟอร์นิเจอร์ด้านใน
ค่ะ ตรงนี้จะมีสองฝั่ง
ด้านนี้ก็จะมีของ
ร้านเราเนี้ย ร้านเนี้ยจะมีสองฝั่ง
ต่าง
ก็คือถ้าเป็นฝั่งเบตเตอร์เลต
ๆค่ะ
ทิ้ง ทิ้งเมียให้อยู่ฝั่งนี้ ทิ้งเมียไว้ก่อน ไปเลือกให้เสร็จสับก่อน
<laughs>
แล้วเดี๋ยวมาละจ๊ะเอ๋กันที่นี่
แบ่งโซนกันเดิน <laughs>
ค่ะ เพราะว่าโซนเนี้ยก็จะเป็นงานผู้ชาย
ค่ะ
งานเมื่อก่อนจะมีงานเครื่องมือ
ค่ะ
นะ ตอนนี้เครื่องมือเรามีน้อย
ค่ะ
เพราะว่าเราเหมาไป เพิ่งเหมาไปนะคะ
อืมโดนเหมาไปไปนะคะมิน่าล่ะไปถ่ายรอบก่อนไม่มีเครื่องมือให้ให้ถ่าย
ค่ะ